เอ็นดูเจมส์จิเล่าที่มาชุดสูทสีม่วงในงานแต่งแต้วและปนัยไม่รักจริงไม่กล้าใส่ออกจากบ้าน ตอนเห็นพระเอกสุดฮอตเจมส์จิรายุ ซึ่งเป็นชายหนุ่มเพียงคนเดียวในแก๊งเพื่อนสาวสวมชุดสูทสีม่วงแสนละมุนไปร่วมงานวิวาห์ของนางเอกรุ่นพี่แต้วณฐพรกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนายปนัยที่จัดขึ้นอย่างเรียบหรูวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าน่ารักน่าเอ็นดูแล้ว พอรู้ที่มาของชุดสูทดังกล่าวที่เจมส์เล่าให้ฟังผ่านภาพที่เจ้าตัวโพสต์ร่วมยินดีกับบ่าวสาว ยิ่งทำให้แฟนๆ ยิ้มตามด้วยความใจฟู เพราะเจ้าตัวเข้าใจผิดมาตลอดว่าผ้าที่แต้วส่งมาให้ตัดชุดคือสีน้ำเงิน ซึ่งมาเห็นตอนใส่ไปงานไม่กี่ชั่วโมง ว่าเป็นสีม่วงทำเอาคนใส่ถึงกับออกปากว่าถ้าไม่รักจริง ไม่กล้าใส่ออกจากบ้านเลยนะเนี่ย